ส่วนเรื่องการแข่งขันนะครับที่ทำการแข่งขันไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะประกาศ ผลได้รางวัลนะครับชุดรุ่นนะครับรอสักครู่ครับเดี๋ยวผมจะประกาศให้ผู้ที่นะครับมารับรางวัลด้านใต้ห้องโถนะครับ และทุกคนครับรอสักครู่ครับ เช็คไว้ โอเค พอเราเข้าไปนะครับ เบาครับ โอเคครับ พร้อม อีกแค่คันเดียวนะครับ ลุก เดี๋ยวให้วิ่งอีกคันหนึ่งนะครับอยากรู้เวลาอยากรู้เวลา ได้ครับได้ครับ ทุกคนครับไปร่วมสนุกกันด้านหน้าเวทีนะครับในเวลานี้ครับ ทุกคนนะครับฟังนะครับ ในรุ่น 18 นะครับ ใน เบอร์สมัครนะครับหัวรุ่น 18 Super Open 2เพลานะครับอันดับ 1ครับอู่โผมะพร้าวครับ หมายเลข 02 ครับอันดับ 2 หมายเลข 01ถ้าให้ดีครับ ถ่ายรูปเบอร์มาด้วยนะครับ ถ้าให้ดีนะครับถ่ายรูปเบอร์ของท่านมานะครับ แล้วเอามาแสดงที่ใต้ท้องโพนะครับ อันดับ 1ครับหมายเลข 02 ครับอู่โผมะพร้าวครับ อันดับที่ 2ครับหมายเลข 01 อู่ชอตโบโบ หมายเลข 04อันดับ 3ครับ ทีมงานสายเจ็บทีมงานช่างเล็บทีมงานช่างบาส อันดับที่ 4ครับหมายเลข 03ครับทีมงานซุ้มมะขามครับ ได้ยินเสียงนี้แล้วส่งตัวแทนพร้อมรูปถ่ายเบอร์ข้างรถนะครับในหัวรุ่น 18นะครับแล้วมารอได้ห้องโถงครับแล้วมารอได้ห้องโถงครับเราจะแจกเงินรางวัลพร้อมของรางวัลครับ ส่งตัวแทนมาเลยครับพร้อมที่อยู่นะครับเบอร์โทรศัพท์พร้อมที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวเราจะมีทีมงานส่งถ้วยรางวัลตามหลักไปให้นะครับ รุ่น Super Open 2เพลา อันดับ 1หมายเลข 02อันดับ 2หมายเลข 01อันดับ 3หมายเลข 04อันดับ 4หมายเลข 03นะครับ รุ่นต่อไป ในหัวสมัครรุ่น 09รุ่นที่ 9นะครับ10ล้อน้ำปั๊มสายรถบ้านครับ อันดับ 1ครับหมายเลข 01สมเด็จหมี หมีแม่ประนอมมีดีเซล อันดับ 2ครับ หมายเลข 05ทีมงานช่างเบี้ยวราชบุรีครับ อันดับที่ 3ครับทีมงานเสียขิดสอพุ่มลาบแท็กเตอร์บายเสียแชมป์ซับแสงทองครับรุ่นนี้ครับ พร้อมแล้วมารับรางวัลได้เลยครับ อันดับ 1ในรุ่นนี้นะครับพิเศษสุดครับจากทีมงานช่างบอยเดนโมแผ่นริ้ว นะครับแจกกองไฟวิ่งนะครับ กองไฟวิ่งพร้อมชุดไฟอีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับ พร้อมแล้วให้ทีมงานมารอได้คนโทนครับ รุ่นต่อไปครับ รุ่นหัวรุ่นที่ 7 6ล้อน้ำล้อสามแดงรถบ้านครับ อันดับ 1ครับหมายเลข 02ครับทีมงานช่างลุงรีแม็กราชบุรีบายต่อแมคโครครับ อันดับที่ 2ครับหมายเลข 03 หนุ่ยดีเซลรถดำโพน้อย3ยอดกุมาร อันดับที่ 3ครับหมายเลข 01เสียพอสโชคบุญธรบายช่างนี้ครับ